สวัสดีครับวันนี้วันที่ 23 สิงหาคม 2565 นะครับ เอาผลงานของเด็กๆมาให้ดูนะครับ อันนี้คือ ชุมชนของเรานะครับ ก็จะมีวัดนะฮะมีนกยูงมีโรงเรียนนะครับ
มีโรงเรีย น
มีเด็ก
มีป้า
ครับ มีบ้านนะครับ
วัดมีวัด
มีเด็กนะครับ แล้วก็มีพระบิณฑบาตนะครับ นี่โรงเรียนของเรา
ดู
อันนี้ก็ สัตว์สวยป่างามนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ วันนี้ฝึกซ้อมนะครับ สัตว์สวยป่างาม ฝีมือเด็กจริงๆนะครับ ดูนะครับ วันนี้ อันนี้ก็สัตว์สวยป่างามนะครับ อันนี้ซ้อมเมื่อวานนะครับ วันศุกร์ที่แล้วนะครับ ดูนะครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับ ฝีมือเด็กล้วนๆนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปดูให้ดูชมหน้าเด็กๆที่ซ้อมนะครับ
เราถาม
ส่วนต้นนี้ส่วนถาดส่วนตรงนี้ก็ โรงเรียนของเรานะครับ ก็จะมีเด็กนักเรียน ไม่ต้องหัวเราะลูกก็จะมีนักเรียนนะครับ แล้วก็โรงเรียนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีเล่นกระดานลื่นนะครับ โอ้โหข้างใน สะพานครับมีปลา นะครับ เหมือนจริงนะครับ มีเด็กนักเรียน นะครับ มีนกยุงด้วยนะครับ โอ้โหสวยงาม ไหนมาดูสิฝีมือคนปั้นสัตว์อยู่ไหน ปั้นคนอยู่ไหนนี่มองกล้องสิ เด็กชายสุภกรนะครับ สกุลบุญญาธิการไหนโชว์ปั้นอะไรอยู่ลูก กระต่ายไหนโชว์กระต่ายสิ ยกมาโอ้โหกระต่ายนะครับฝีมือปั้นสัตว์ปั้นคนปั้นทุกอย่างครับ มือปั้นเป็นเด็กผู้ชายนะครับ ต่อไป ไหนดูสิ โอ้โหนี่กำลังติดอะไรนะ เถาวัลย์นะอันนี้คือเถาวัลย์ นะครับเถาวัลย์กำลังติดเลยนะครับ ในกล้องดูแล้วไม่สวยนะข้างนอกดูสีสวยมากสีสะท้อนแสง แต่ในกล้องเนี่ยโอ้เถาวัลย์ไม่สวยเลย นะครับโอ้โหระวังสัตว์นั้นด้วยนะลูก ส่วนคนที่ปูพื้นนะครับ อะไรนะ เด็กหญิงอะไรนะ พรศินีทรงศิริชัยมองกล้องสิ มองกล้องนะเป็นคนที่ปูพื้นนะครับ ปูพื้นด้านหลังนะครับ ปูพื้นทำก้อนหินอะไรต่างๆทำน้ำต่างๆทำสะพานนะครับ เห็นไหมครับโอ้โหทำสะพานอะไรเหมือนจริง นะครับ เนี่ย
จากไหน
ดูนะครับ
นี่ไงรังนก
ครับ ไหนมองกล้องสิ โอ้โห ใกล้จะเสร็จแล้วใช่ไหม <laughs> โอเคนะครับ ก็ฝีมือเด็กล้วนๆนะครับ ดูนะครับ โรงเรียนบ้านใหม่พัฒนานะครับตำบลเจ้าซ้อนอำเภอปานจังหวัดลำปางนะครับ
ผม ผู้หญิงผู้ชายได้ครูเป็นผู้หญิงเหรอ ผู้หญิงผู้หญิงนะ
โอ้โหล้มล้มล้ม หางยุงตก
ผู้หญิงค่ะ
โอ้ตรงไหนมา
ผู้หญิงครับผู้ชายค่ะ
เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน
ผู้หญิงครับ ผู้หญิงผม ยังรู้ครับ
สีสวยมากนะครับ ตรงนี้ที่จริงเป็นสีสะท้อนแสงนะ แต่ทาในรูปในกล้องไม่สวยเลย
นี่เราก็ต้องทำแบบนี้แล้ว
ส่วนตรงนี้ก็มีอีกคนนะครับ ซ้อม วาดภาพระบายสี
โอ้นั่น